สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับน้องวันนี้สิพามาเบิ่งบ่อหนึ่งนะครับเนาะถึงจะเป็นของน้อง ของน้องผมเองครับ บ่แม่นของผมจะเป็นของน้องครับที่เพิ่นได้ขุดไว้แล้วก็จะเฮ็ดเป็นโคกหนองนานะครับเนาะเอาแบบเต็มรูปแบบครับ คือเพิ่นจัดแบบมาเต็มรูปแบบครับตามแบบตามแผนที่ถูกต้องเป๊ะเลยครับ จะได้ก็มาเบิ่งกันครับ บ่อมาตรฐานเป็นแบบใดครับ ครับบ่อนี้ก็ กว้างนะครับเนาะกว้างยี่สิบ ยี่สิบเมตรยาวสามสิบเมตรครับ กว้างยี่สิบยาวสามสิบเมตรครับ ครับดูลักษณะเกือบเกือบมณฑลนะครับเนาะเกือบเป็นสี่เหลี่ยมมณฑลนะครับเนาะกว้างครับ ลึกก็ลึกก็สองเมตรครับบ่อลึกสองเมตร ครับตอนนี้เติมน้ำเข้าไปยังบ่เต็มครับ เจ้าของเพิ่นคาดว่าเพิ่นสิปล่อยปลาดุกเพิ่นสิเลี้ยงปลาดุกครับ เจ้าของเพิ่นเพิ่นคาดว่าเพิ่นสิปล่อยปลาดุกนะครับเนาะก็ย่างมาเบิ่ง กองดินนะครับเนาะกองดินก้นบ่อที่เพิ่นขุดขึ้นมากว้างไว้ ข้างๆบ่อนะครับเนาะเพิ่นเพิ่นปลูกหยังแหน่ครับ ตามมาตรฐานของเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นก็สิวางแผนไว้สิปลูกต้นไม้หลายชนิดครับ เพิ่นสิปลูกต้นไม้หลายชนิดครับ คือตอนนี้เพิ่นกำลังลงพร้าวน้ำหอมลงไปครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าบ่อแต่ยังบ่ทันเต็ม ก็พักไว้ตากไว้ซะก่อน คือพักน้ำไว้หลังจากนั้นสิ เตรียมพันธุ์ปลาดุกนะครับมามาปล่อยนะครับเนาะ ตามที่ตามตามภาพที่ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันครับสิพา เอฟ ซี ย่างเบิ่งกันครับ ดินก้นบ่อนะครับเนาะที่ขุดขึ้นมากองไว้นี่นะครับ เพิ่นก็สิเตรียมปลูกพืชล้มลุก ปลูกพริกปลูกบักเขือนะครับเนาะตามถนัด ตามที่เพิ่นถนัดความตั้งใจของเพิ่นนะครับเนาะ แล้วก็สิให้ต้นมะพร้าวนี่เป็นพี่เลี้ยง ตอนเพิ่นกำลังเริ่มลงมือเมื่อตอนเดือนเมษาครับ เริ่มลงมือเมื่อตอนเดือนเมษานี่ครับ มีนาเมษา ต้นไม้กับพระท่านเขียวครับแต่ว่าเพิ่นก็ลงมือปลูกไปแน่แล้วครับ ระบบเติมน้ำเพิ่นก็สิใส่ ระบบปั๊มนะครับเนาะปั๊มน้ำขึ้นมาจากบ่อบาดาลนะครับเนาะ ปั๊มน้ำมาจากบ่อบาดาลมาเติมสระ ครับ สระครับก็สิประมาณนี้แหละครับกว้าง ยี่สิบคูณสามสิบ น้ำก็เติมเข้าไปเรื่อยๆครับแต่ว่าท่านเต็มบ่อ ครับ สำหรับดินก้นบ่อขึ้นกดไอ้ใส่แบคโฮขุดนะครับเนาะ ขุดขึ้นมาว่างไว้ริมๆบ่อครับเตรียมปลูก พืชล้มลุก ปลูกพริกปลูกบักเขือ นะครับ ตามสไตล์โคกหนองนาตามความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับเนาะ ปลูกพืชไว้ ครับก็สิพา เอฟ ซี ย่างเลาะเบิ่งนะครับเนาะ เบิ่งเพื่อเป็น แนวแนวทางนะครับเนาะเพราะเป็นแนวทาง นี่ครับระบบเติมน้ำก็คือใส่โซลาร์เซลล์ครับแผงโซลาร์เซลล์ครับ โซลาร์เซลล์ปั๊มบาดาลขึ้นมาครับ บ่อบาดาลก็สิห้านิ้ว ท่อห้านิ้วครับ ปั๊มขึ้นมาเติมเข้าบ่อครับ ครับก็ใส่แรงดันแผง แผงสองแผงนะครับเนาะแผงละสามร้อยห้าสิบวัตต์ครับ ปั๊มน้ำขึ้นมา ปั๊มน้ำเข้ามาขึ้นมาเติมเข้าบ่อนะครับเนาะ เติม เติมทุกมือทุกมือครับ บ่ได้เติมให้เต็มภายในมือเดียวครับเติมไปทุกมือทุกมือครับ เตรียมความพร้อม ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับเนาะสนใจนะครับเบิ่งเป็นแนวทางครับ ในการตัดสินใจนะครับเนาะ สำหรับบ่อนี้รวมทั้งคลองใส่ไก่ที่ขุดนะครับรวมกันแล้วก็ประมาณหมื่นหมื่นสามครับ หมื่นสาม เดี๋ยวคลิปหน้าสิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งคลองใส่ไก่เนาะครับที่เพิ่นขุดไว้นะครับเนาะ จะเป็น สวยงามขนาดใดนะครับเนาะ ครับ ครับนี่คือเตรียมความพร้อมไว้นะครับเนาะพักบ่อไว้ หลังจากเติมน้ำเข้าไปเราก็พักบ่อไว้ครับเตรียมความพร้อม พร้อมจะเอาลูกปลามาลงครับ เจ้าของเพิ่นคิดว่าเพิ่นจะเอาปลาดุกมาเลี้ยงครับ เอาปลาดุกมาปล่อยนะครับเนาะ จึงได้กะสิมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันอีกครับเป็นบ่อของน้องผมเองครับ อยู่ใกล้ๆกันอยู่ติดกันครับ ว่างๆหรือมีโอกาสก็สิ แวะมาถ่ายไปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันอีกครับ ครับสำหรับบ่อนี่ก็ถือว่าผู้ขุดเพิ่นขุดได้งามครับขุดได้ ขุดได้งามดีครับได้งามอยู่ถือว่าเพิ่นมีฝีมือนะครับเนาะ ผู้ขุดครับใส่รถแบ็คโฮขุด ครับนี่ก็คือความฝันของแต่ละคนนะครับเนาะคือ ตามความคิดเฮ็ดไปตามความคิดสำหรับ เอฟ ซี ท่าน ได้คิดจังไดนะครับเนาะก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้ครับมีประสบการณ์ ก็ได้ก็มาแชร์ครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันครับผม หรือ เอฟ ซี ท่านใดนะครับเฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างสำเร็จแล้วก็เอามาแบ่งปันครับผมเอามาแบ่งปันกันได้ครับครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดหัวใจให้กันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปออกมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งต่อๆไปอีกครับผม กดการแจ้งเตือนกดมากระดิ่งนะครับเนาะเวลามีคลิปใหม่ๆอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งก่อนไผนะครับเนาะ ครับก่อนจบคลิปก็ขอให้พี่น้อง ทุกคนนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขครับร่ำรวยเงินทองครับผมสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ